สวัสดีค่ะ เจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาทำผมให้น้องๆดูนะคะ วันนี้เจอกันอีกวันหนึ่งค่ะ กับนักเรียนที่ฝึกนะคะกำลังแต่งทำเสร็จไปหนึ่งหัวกำลังแต่งมุกให้น้องเขานะคะ การแต่งมุกมันจะทำให้ดูมีออร่าขึ้น แล้วก็ดูเหมือนสวยแล้วเหมือนเราไปงานนะคะ ถ้าเราไม่ติดมุกมันก็ได้แบบเรียบๆ แต่ถ้าเพิ่มมุกเข้าไปมันก็จะเพิ่มราคาผมราคาอะไรเข้าไป คือดูดีนะคะ ก็อันนี้ก็หัดถักเปียนะคะ อันนี้ก็หัดถักเปียค่ะ หัดถักเปียอยู่ ส่วนคนนี้ก็กำลังมาใหม่น้องใหม่นะคะกำลังหัดถักเปียกำลังหัดแบ่งผมนะคะ แล้วก็เราก็จะขึ้นหัวคนจริงให้ดูอีกครั้งนะคะ ทีนี้ก่อนเราจะขึ้นหัวจริงเราก็จะไดร์ผมให้ก่อนนะคะ จะไดร์ผมให้ลูกค้าก่อนนะคะ ค่อยขึ้นหัวจริง โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขึ้นหัวจริงกันเลยนะคะ ก่อนเราจะทำผมลูกค้าทุกครั้งนะคะ เราต้องไดร์ผมก่อน ไดร์ให้ผมไม่หยิกหรือไม่อะไรก่อนนะคะ ให้ผมเรียงเส้นกันดีนะคะ เดี๋ยวเราไดร์ผมได้เลยค่ะ ก่อนเราไดร์เราก็จะแบ่งผมก่อนนะคะ ก็ไดร์ผมนะคะ ไดร์ผมให้เรียงเส้นนะคะ พอเราไดร์เสร็จแล้วเราก็เริ่มแบ่งผมนะคะ แบ่งผมทีนี้เราก็แบ่งผมเลยค่ะ เดี๋ยวถักเปียให้น้องเขาแบบแบ่งกลางหัวเลยนะคะ แบบถักเปียแบบง่ายๆนะคะ ก็ยึดอันนี้เป็นหลัก โอเค ขอดูข้างหน้าหน่อย หันมา โอเค โอเค พอเราแบ่งผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จับแว็กใส่มือนิดหน่อยนะคะ แว็กก็ตัวนี้เลยค่ะ ตัวไหนก็ได้ที่ลูกค้าแบบชอบส่วนตัวนะคะ โอเค จับใส่แล้วก็ลูบนะคะ โอเค แล้วก็เริ่มถักเปียได้เลยค่ะ พอเราเปลี่ยนเป็นม้วนเกลียวนะคะ ก็คล้ายๆกับเปีย ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นพอทำเสร็จเราก็มาเก็บข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เหมือนกันนะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกัน พอทีนี้เราอันนี้เสร็จเราก็เก็บนะคะ เก็บเป็นมงกุฎให้น้องเขานะคะ อย่างเช่นทรงนี้รับปริญญาก็ได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เก็บให้น้องเขา อันนี้ไม่สีสเปรย์ให้น้องเขานะคะ อ่ะ ก็จะเก็บ ไม่สีสเปรย์ก็เลยใส่ผมสีเยอะมาก ก็เลยเก็บแบบนี้ เพราะว่าถ้าเก็บเป็นอันนี้ ถ้าเก็บเป็นมงกุฎอ่ะผมน้องเขาสั้นเกินไป ก็เก็บแบบนี้นะคะ โอเค โปรโมชั่นปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ สนใจทักมาทักไลน์หรือว่า TikTok หรือว่าเบอร์โทรมาได้เลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทาง TikTok หรือว่าทาง IG หรือว่าทางเพจหรือว่าทางโทรศัพท์นะคะ ติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ เราจะสอนรายละเอียดให้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะคะ ไดร์ผมแล้วก็เปียผมใช่ไหมคะ บางคนเขาจะไม่เป็นบางคนเปียเป็นนี่เปียเป็นยังไงใช่ไหมคะ การละเอียดของผมมันจะละเอียดเยอะนะคะ เปียผมถักเปียไดร์นะคะ เราก็จะสอนให้คนที่ไม่เป็นจากไม่เป็นอะไรเลย เราสอนให้จนทำงานเป็นนะคะ ถ้าบอกว่าถ้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นสามารถมาเรียนฟรีได้เลยค่ะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็จะมีสอนทุกวันนะคะ แต่ก็จะมีเวลาประมาณเที่ยงคืนหาบ่าย 3นะ เอ้ยไม่ใช่ ประมาณเที่ยงวันหาบ่าย 3นะคะ แล้วก็จะมีสอนทุกวัน แต่ถ้านักเรียนพิเศษแบบว่าอยากเรียนเต็มวันก็ทักมาได้มาคุยกันได้นะคะ เรามีทั้งวันให้ลูกค้าได้ แต่ลูกค้าต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าถ้าไม่จองนี่คือไม่ว่างนะคะ เรารับเฉพาะพิเศษเรารับเฉพาะไม่เกิน 2 หรือ 3 คนนะคะ ถ้าพิเศษนะคะแต่ถ้าไม่เป็นพิเศษก็เราสอนทุกวันทุกวันเลยค่ะ บ่ายโมงถึง 3 โมงนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาโทรมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ มาสอบถามได้ปกติได้ฟรีเลยค่ะ ไม่คิดค่าโทรนะคะ เอ้ยไม่คิดค่าสอบถามนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะที่เข้ามาบ๊ายบายขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันข้างหน้านะคะ ที่จริงอ่ะ แฟร์ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้มานานแล้ว แต่ว่าโดนระงับการใช้งานของ Facebook Page นะคะ เลยต้องมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยจะอาจจะอ้วนหน้าเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าคนเรามันก็แก่ขึ้นใช่ไหมคะ <laughs> หน้าก็จะเปลี่ยนไป ถ้าใครเคยมาเรียนกับแพรเขาจะรู้นะคะว่าแพรเคยสอนมากี่เดือนแล้วกี่ปีแล้ว มันก็จะมีรายละเอียดตรงนั้น เพราะ Facebook หรืออะไรอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างเช่นผลงานทุกอย่างมันจะอยู่ในเพจและ Facebook นะคะ แต่ว่ากู้ขึ้นมาไม่ได้ข้อเสียคือเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้ไม่เป็น ก็เลยทำให้พอโดนระงับไปแล้วก็แก้ไขไม่ได้เนี่ยค่ะคือปัญหาใหญ่มาก ไม่งั้นก็จะมีคนติดตามเยอะหรืออะไร อันนี้ติดตามน้อยอย่าตกใจนะคะ ไม่ใช่มืออะไรนะคะ ไม่ใช่นักต้มตุ๋น ไม่ใช่18 มงกุฎนะคะ อันนี้มากกว่า 18 มงกุฎเพราะว่าแก่แล้วอายุแก่นะคะ ไม่ใช่ว่าอันนี้นะคะ โอเคให้ไปแล้วนะคะ สนใจยังไงติดต่อมาเบอร์โทรนะคะ มี 2 เบอร์นะคะ เดี๋ยวจะลงให้ที่ TikTok แล้วก็ IG นะคะ ส่วน Facebook แพรลงไม่กี่รูปเอง เพราะว่าเพิ่งตั้งใหม่ แล้วก็ไม่มีเพื่อน <laughs> ก็เลยลงได้ ลงไม่กี่รูปเอง บางคนบอกว่าเฮ้ยใช่จริงหรือเปล่า ใช่ตัวจริงหรือเปล่าทำไมเยอะจัง คือเราพยายามจะเอา Facebook เก่าขึ้นมา แล้วพอไปตั้งไปตั้งมา มันก็ขึ้น Facebook ใหม่ตลอดตลอดนะคะ มันก็เลย Facebook อาจจะเยอะนะคะ แต่ที่ใช้อันเดียวคือลงล่าสุดนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ